นี่ก็คืองาน Agritechnica Asia Horti 2022 นะครับ วันนี้เราก็มาที่บูธ Topcon นะครับ เรามาทำความรู้จัก Topcon กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ I introduce that what is a Topcon. Topcon is a Japanese company. And we have provided the 90 years, I mean, we have <coughs> provide the high accurate, high quality, the precise, how I say, accuracy for 90 years. So I mean, this is 90th anniversary in Japan for Topcon. So we have a laser and a total station and GPS. Now we provide the laser and GPS technology to agriculture customer. So we introduce the auto steering system and the laser system to you.
มาพูดถึงว่าเรามาทำการเกษตรได้เนี่ยต่อยอดมาจากธุรกิจของภาคของสำรวจ คือ Topcon มีความชำนาญในเรื่องของกล้อง Total Station Laser GPS อยู่แล้ว แค่เรานำสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วเนี่ยครับมาทำ solution เพื่อใช้ในการเกษตร สิ่งแรกที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือตัวเลเซอร์ครับ อันนี้ laser leveling อย่างที่บอกเราก็มีความชำนาญในเรื่องของเลเซอร์อยู่แล้ว ทีนี้มันเอามาใช้ได้ยังไง มาดูตามรูปภาพนี้ด้วยกันนะครับ ตามรูปภาพนี้ตัวที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัว base ส่งสัญญาณเลเซอร์นะครับ เพื่อทำระดับที่ดินนะครับ ให้มันเป็นแนวระนาบหรือ slope ตามความต้องการหรือแต่ละขอบตามความเหมาะสมนะครับ ตัวที่ดูอยู่เนี้ยก็เป็นตัวที่จะไปติดอยู่กับ scraper หรือผานลากดินที่อยู่ข้างหลังแทรกเตอร์ครับผม ตัวนี้เมื่อรับสัญญาณจากตัว laser base แล้วเนี่ย ตัวนี้อยู่สูงหรือต่ำ เมื่อสูงไปเขาก็จะปรับลงอัตโนมัติ ไปตัวนี้จะไปควบคุมระบบไฮดรอลิกของรถไถรถแทรกเตอร์อีกทีครับ เมื่อต่ำไปก็จะปรับสูง นั่นหมายความว่าที่ที่มีดินเยอะ เขาจะไปโกยดินจากที่ที่มีดินเยอะมาไว้ที่ที่ดินต่ำจนกระทั่งเกิดระนาบหรือ slope ตามความเหมาะสมครับผม แน่นอนว่าคงไม่ต้องพูดถึงว่าการปรับที่เนี่ยมันดียังไงนะครับในการทำเกษตรมันดีแน่นอนมันเป็นสิ่งแรกที่ควร คิดถึงแล้วก็ทำกันด้วยนะครับในการเกษตรนะครับแล้วก็ต่อไปมาพูดถึง ตัวนี้ด้วยกันครับ ตัวนี้เป็น crop sensor หยิบขึ้นมาได้ ครับ ก็ ยี่ห้อ Topcon แน่นอนครับ ก็ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจ วัดสุขภาพของพืชหรือถ้าพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือ เป็นเซ็นเซอร์ เพื่อวัดค่าความเขียว ของพืช นะครับ เมื่อ ลงไปในแปลงเนี่ยแล้วก็ไปตรวจวัดค่าความเขียวของพืชเนี่ยแล้วจะรู้ว่าพืชเนี่ยเขียวน้อยหรือมากนะครับ ผมยกตัวอย่างในหนึ่งแปลงสมมุติว่าในหนึ่งแปลงมีความเขียวของใบพืชไม่เท่ากัน เราไปเจอส่วน จุดที่เขียวที่สุดกับจุดที่เขียวน้อยที่สุด นะครับเราสามารถมาคำนวณผมยกตัวอย่างมาคำนวณการใส่ปุ๋ยว่า ในที่ที่เขียวมากๆอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องการการบำรุงมาก เราสามารถลดปริมาณปุ๋ย ให้น้อยลง ตรงไหนที่เขียวน้อยแน่นอนว่าตรงนั้นก็คงต้องการปริมาณปุ๋ยที่มากขึ้นครับ เราก็เพิ่มปริมาณปุ๋ย ครับแล้วระบบก็จะทำการ variable rate หรือปรับ ตามความเหมาะสม นะครับลดหลั่น มากน้อยไปนะครับตามที่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยอัตโนมัตินะครับของทาง Topcon นำมาติดกับรถไถหรือว่ารถแทรกเตอร์เครื่องมือการเกษตร อะไรก็ได้ที่ใช้พวงมาลัยนะครับ แต่ก็จะเน้นไปที่ความเหมาะสมก็คือส่วนใหญ่แล้วก็มาใช้ในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับเพื่อกำหนด แนวร่องของการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นอ้อย ที่เคยใช้นะครับที่ทำในบ้านเรารถดำนาเครื่องหยอดข้าวนาแห้งนาเปียก นะครับปลูกข้าวโพดยกร่องมันสำปะหลังปลูกมันสำปะหลัง ก็ดีมากครับเพราะว่าเราสามารถกำหนดได้ นะครับ โอเคมันจะมีประโยชน์ยังไงผมยกตัวอย่าง เมื่อเรา ปลูกอ้อยนะครับ เรา เมื่อกำหนดระยะร่องสมมุติว่าเราปลูกอ้อยไปที่1.60 เมตรทุกๆร่องเนี่ยพอเรากำหนดไปแล้วเนี่ยทุกๆร่องเนี่ย ในรอยเหล่านี้ครับในแต่ละแนวเนี่ยจะเท่ากันหมด นะครับมันจะมาช่วยเรายังไงเราจะมาช่วยเราในตอนที่เราดูแล ด้วยครับเช่นเราใส่ปุ๋ยในกออ้อยนะครับ ถ้ามีเครื่องมือที่ใส่ปุ๋ยกลางกออ้อยเลยเนี่ย มันก็จะตรงกลางกออ้อย ครับผมเราก็จะไม่ไปเหยียบ อ้อยเมื่อเราพลาดเราเผลอเราใส่ปุ๋ยวิ่งเร็ว เกินไปบางทีเราควบคุมเองก็ไปเหยียบอ้อยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็เกิดความเหมาะสมมากกว่าหรือว่าเราจะใช้รถเข้าร่องอ้อยแบบคันเล็กๆถ้าเราปลูกระยะไม่เท่ากัน ก็จะมีแคบบ้างกว้างบ้าง นะครับ แคบบ้างเนี่ยพอใช้รถเข้าร่องอ้อยเนี่ยมันก็ไปเหยียบอ้อย นะครับกว้างก็เสียประโยชน์พื้นที่ไปแต่ถ้าเกิดว่าเรากำหนด เกิดความเหมาะสมเราก็ดูแลง่ายครับผมหรือว่าเราจะใช้ในเรื่องของ การตีโรตารี่เหมือนตามรูปภาพนี้ครับ นะครับเราก็จะ รู้รอยไม่ไปทับรอย แล้วก็ไม่เว้นรอยตีเขาเรียกว่าอะไรไม่เว้นช่องว่างเวลาเราทำงานหรือทับซ้อนจนมากเกินไป นะครับเราสามารถกำหนดได้ทั้งหมดเลยนะครับ